ค่ะช่วงนี้นะคะเราเข้ารอสัญญาณเข้าสู่โทรทัศน์องค์การเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยแล้วก็ขอนำท่านผู้ชมไปชมสารคดีของจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครหรือมหาชัย เป็นเมืองทำเลทองด้านการค้า การท่องเที่ยวที่สะดวกสบายอย่างไม่รู้จบ ตั้งอยู่ติดปากน้ำท่าจีน โดยรัชสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิโปรดให้สร้างเมืองแห่งใหม่ขึ้นสำหรับใช้เป็นที่ระดมพลสู้กับพม่า และบ้านท่าจีน ก็ได้รับการยกฐานะเป็นเมืองสาครบุรี ต่อมารัชกาลที่สี่ได้โปรดให้เปลี่ยนชื่อเป็นสมุทรสาคร ประวัติศาสตร์ เป็นดินแดนเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์พันท้ายนรสิงห์ยอมสละชีวิตคงความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมาย อีกทั้งยังเป็นต้นกำเนิดการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น นามว่าท่าฉลอมจึงเป็นสุขาภิบาลแห่งแรกของไทย ด้วยความโดดเด่นด้านการค้า ในฐานะครัวอาหารทะเลโลก พร้อมโรงงานอุตสาหกรรม และอุตสาหกรรมประมง ที่สร้างรายได้มูลค่ากว่า แปดแสนล้านบาทต่อปี เน้นการท่องเที่ยวทางเลือกใหม่ สัมผัสลายศิลปะเบญจรงค์ที่วิจิตรงดงามอันทรงคุณค่าที่ก้าวไกลไปทั่วโลก
ค่ะสารคดีของจังหวัดสมุทรสาครนะคะจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ยังคงยืนอยู่กลางท่ามกลางสายฝนที่ตกมาอย่างหนักนะคะรวมทั้งมีลมมีฟ้าร้องแต่ว่าทุกคนนะคะก็ไม่มีใครกางร่มนะคะก็ยืนรอที่จะร่วมร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกันเพราะว่าอีกเวลาอีกไม่สักครู่เดียวนะคะก็จะร่วมร้องเพลงชาติไทยแล้วค่ะ ค่ะชาวสมุทรสาครนะคะอยู่กันที่บริเวณริมเขื่อนหน้าศาลหลักเมืองนะคะที่ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนี่เองฝนตกอย่างเนืองแน่นและบริเวณนี้ก็มีผู้คนมากมายนะคะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นี่เป็นการแสดงพลังสามัคคีของชาวจังหวัดสมุทรสาครสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเรายังมีโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งที่จังหวัดสระแก้วค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของ ชาติไทยที่มีเอกราช ถ้าไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งแน่นอนครับ